ครับพี่น้องสวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อวันนี้คุณแม่เฮ็ดหยังเกาะ
สิสิต้มซะก่อน
ต้มซะก่อน
อืม
เดี๋ยวจังสิมาปิ้ง
อืมจังหอม
โอ้เพิ่นว่าสิต้มซะก่อนแล้วจังสิมาปิ้งว่าซั่นพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดของหวานหอมหอม
อันนี้ก็สไตล์เพิ่นเนาะเฮาก็บ่รู้จักนำเนาะ
นะครับ
เออ สไตล์ไผสไตล์มันคือว่า เคยมากินเห็ดสู่อย่างสู่แนวก็ญ้อนคุณแม่นี่ล่ะส่วนหลายบ่ค่อยได้กินดอก
อันไหนปิ้ง
เด้อขาวเฮ็ดอันนี้ไข่
อันนี้จ้ะ
ต้มซะก่อนแล้วจะมาปิ้ง
ว่า บ่เคยเห็น
มุ่นแล้วก็เฮ็ดแห้ง
อืม
อ๋อจับดอกมันก็หักแล้ว
<laughs>
เหลือเท่านี้หนึ่งเห็ดไข่อัน
บ่ได้เอิ้นน้องอีคิวมาเข้ากล้องนำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเบิ่งการ์ตูนอยู่
ดอกใหญ่ๆอะนะกระเบิด
คลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องอีคิว
แม่นเห็ดแห้งคัก
เอามือหนักครับ
อื
อยู่ใส่เขียดแบบนี้
มเพิ่นก็ นี่แล้วเนาะพี่น้อง ต้มเห็ดแล้ว เอฟ ซี เพิ่นว่าซัมพ่อเจ้าบ่อ้วนเจ้ากินอาหารแบบนี้บ่มีไขมันว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ได้กินพวกน้ำมันพืชอิหยังหลายนะ
อันนี้เหรอ
แทบจะบ่ได้กินบ่ได้
เออเลยบ่อ้วนนะยายเลยบ่อ้วน
กินแต่น้ำมันเห็ด
อืม เพิ่นเลยว่าส่วนหลายคนในเมืองเขากินแต่ผัดแต่ทอดแม่นบ่ล่ะวันนี้เขาเลยอ้วนนะ วันนี้เขาได้กินแต่
ไปอยู่บ่พอเดือนเนาะ
อืม
<laughs> ไปอยู่บ่พอเดือน อ้วนขนาดเนี้ย
อ้วนเออคันแม่นผู้หญิงซ้ำยายนี่ส่วนหลายลงพุงหมดแล้วนี่ อำต่ำอำเติมหมดแล้วนี่แล้วหุ่นดีแจ๋วอยู่นั่น อืม
ย่างก็ย่างไวอยู่
ขี้โผออกหมดแล้ว <laughs> คันแม่นรุ่นนี้ <laughs> อันนี้เราว่าไข่อยู่
แล้วสิมักจั่งใดล่ะนี่
เออ
ตะไคร้มาซอยตะไคร้มา
เอาใหม่ก่อน
บ่บ่นี่ล่ะ
มันสิเหี่ยวนี่
ไม่ ปอกเอามันหอมคือเก่า
มันบ่มีหัวนี่
นะฮะเด็กก็แม่นหยังจ้ะ
โอ้แต่ไข่เบิดบ่อยากแหมไปสวนไปเอาเอาใหม่ๆสดๆพุ่น
จักมันบ่มีหัว
อันนี้เอาไปเหน็บเลยเอาไปแช่น้ำไว้ไว้เฮาเหน็บเออแช่น้ำไว้ข้างนอกเดี๋ยวเราสิเอาไปเหน็บ เออเดี๋ยวมันก็ออกรากของมันน่ะ ตะไคร้ใหม่ๆสดๆเต็มสวนอยู่ มันจั่งแซ่บ เราอยู่ร่องกลางมันแตก
เอามีดเด้อไปปาดเนี่ย ดับได้คันเป็นลูก
ก็แปะแปะอยู่นะ
บ้า
อยู่ร่องกลางน่ะมันจั่งงาม
บ่เคยหลกจักเทื่อ
อืมนอนเอาเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ ยังไง
พาไปเบิ่งน้องตั้งเพิ่นเอา ตะไคร้ตะไคร้ กำลังงามพี่น้อง
งามคักเนาะ
ทางหน้าตัวงามเด้ ก็ทางหน้าแต่แต่สิเอาว่าเอาอยู่ไสก็เอาแล้ว แดดกำลังเริ่มออกพี่น้องดินกำลังสิเริ่มเซาเหนียว มันเหนียวเฮ็ดเวียกก็ยาก จักหน่อยพอเด่นยังสิไปถ่ายทำเพิ่นนั่นเฮ็ดหัวให้พอเด่นกินข้าวกินน้ำก่อนหิวข้าวแล้วก็สิกินน้ำน้องตั้งน้ำคุณแม่คือเก่าล่ะ ผู้เด่นไต่เขียดมาปล่อยสองเที่ยเด้ปล่อยปล่อยนั่นนี่ไปซ่องใส่ไก่เมื่อคืนก็ไต่มาปล่อยครับพอเด่นสิพาไปเบิ่งหวกพอเด่นเบิ่งหลายๆอย่างใส่กันเนาะพี่น้องเนี่ยหวกพอเด่นเอามาปล่อยว่านหวกกบหวกกบ
ก็โคกบ่เด่น
แม่นหวกกบพอเด่นอนุ
นี่ประเด็นยามหนาวหัวมันประเด็นตอนเอาอยู่นี่ประเด็น
นะพอเด่นนั่นอนุบาลไว้ก่อนมันเป็นตัวแล้วพอเด่นพอเด่นก็สิปล่อยใส่ข้องใส่ไก่นี่ล่ะปล่อยหมดเลยแล้วแต่เพิ่นสิไปไสธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้อง
ไอ้ประเด็นหมู่เบิ่งครับโอ้นี่ว่าว่า
เออโอ้กบซื้อมาเมื่อวาน
โอ้จักบาทนี่
นั่นล่ะ ซื้อมาสี่โลโลละร้อยแปดสิบ
อืมหยัง
จากมันเป็นบวกอยู่นี่โอ้บวกหูหยังไงติอยู่มันเป็นโพ่นเก่า
มันคือเป็นนั่น
ผู้ใดนี่สิปล่อยให้เพิ่นเป็นธรรมชาติเลยนำมันแต่แต่เพิ่นสิไปไสนะปล่อยกบบ่แต่ว่าบ่ให้ออกจากนี้ก็พอ
ได้ออกกับไฟเนาะ
เออบ่ออกดอกกันโค
มันยายจะล่าตัวได้ออก
บ่บ่หมุมมือยายจะละเอาบ่
อืม
บ่ออกดอกเพราะว่าประเด็นเฮ็ดดีอยู่เออเพิ่นออกออกโลด เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้ซีเรียสนะพี่น้อง
อีอ้อยมันสามเจ็ดเลยเนาะ
อืม
แน่นอน
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดปี
ฝันว่าเพิ่นตาย
อืมซื้ออายุเพิ่นเด้อ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็สี่สามสอง
เฮาบ่เว้าเรื่องเลข
บ่ถือความยากเนาะ
อืมเดี๋ยวสิเป็นการส่งเสริมสิ่งบ่ดีนะเพราะว่าคนเบิ่งหลายแต่ว่ามื้อนั้นพาเพิ่นเว้าแม่ๆผมลืมตัดออกไปผมปล่อยไปเลยที่ไปวัดแหม
บอกศูนย์เก้า
อันนี้มันปาดหน่อไม้จะจะได้บ่จักมันน่ะไม่เห็นเป็นเลขศูนย์เก้าอืม
อ๋อ
เป็นเลขศูนย์นั่นแหละมีเลข
ประเด็นดับไว้เนาะพี่น้องบ่ให้บ่ให้ได้ยินเนาะเพราะว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์บ่ประเด็นบ่ส่งเสริมนะประเด็นเว้าหมดทั้งหมดประเด็นเนาะ บ่ให้พี่น้องได้ยินนำเพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมบ่ดี เออหมอคุณแม่เพิ่นก็ฟดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลวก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  นั่งเฝ้าหมอจกมกอยู่พี่น้องบาด ยายหนาวบ่
อืม
หนาวอยู่บ่
หนาวเด้อ
จะตามหาน้องอีคิวเด้อพี่น้องเพิ่นเบิ่งการ์ตูนอยู่ มื้อนี้ เพิ่นละตอนไปกินข้าวเพิ่นละจะเห็นเพิ่น เบิ่งการ์ตูนอ้าปากซวอยู่
ได้เลยบ่
อืมซอยน้อยๆนะเราก็ได้มา
น้อยๆเลย
เสียงดี
มีดน้อยอ้วนเอาไว้ใส่อ้วน
ไม่
อืม ยายเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้อง หมอเราก็ฟดแล้วพุ่นลวกลวกลวกเฮ็ดละโงกดอกง่ายเด้อพี่น้อง
นี่เลยเฮ็ดอันอีอ้อยมันเล่าว่าอันไทยไทยทาง ทางศรีสะเกษเขาเจ้าสัวกิน
ฮะ เฮ็ดอิหยังแม่น
เขาว่าเฮ็ดตาโล
เฮ็ดตะโล
อืม
มันกินได้ติ
เฮ็ดดาวค่ะนะ
เฮ็ดดาว
เออเขามันว่าค่อยบ่เคยกินแม่ค่อยไปกินน้ำเพิ่นแซ่บอยู่ได้เพิ่นเอามาต้มแล้วแล้วมาสัว
เฮ็ดดาวเคยกินบ่พี่น้องได้เคยกิน
มา มาสัวคือมาก้อย
ผู้เห็นหลายขนาดว่าละเหยียบถิ่มโลด
เออบ้านเฮาบ่กินเนาะ
อืมบ้านเฮาบ่กิน
บ้านเฮา
มันไปอัน
บ้านเฮาบ่เคยกินนั่นนะพี่น้อง
มันไป
เออ
ทางบ้านท่าสงพรน่ะนะเขาเจ้าสัว
อืม
มันไปกินน้ำเขาเจ้า
อืม บ้านเฮาบ่เคยกินก็เลยบ่พากันกินเนาะ อืม
เว้าปากนั้น ปากหาเสียงเอาโลด
อืม อืมน้ำเหลืองออกแล้วพี่น้องสีเหลืองโอเคเลย โอ้เพิ่นก็ซอยตะไคร้ประณีตแต่เพิ่น บางตั้ง ซอยบางๆว่ะคือกินเมี่ยงเนี่ยบ่ตั้ง
ครับ
<laughs> เบิ่งเบิ่งซอยตะไคร้เพิ่นพี่น้อง บางๆเลย แต่กินแซ่บแต่ว่า มันก็ผักกระโดน
เมียมาเฮ็ดเมี่ยงให้กิน
เออ เออแซ่บเลยนะเออเพิ่น
มักเกลือไว้แบบ
อ๋อจะมักเกี๊ยวไว้ อันนี้ก็เขียดพี่น้องเขียดเขียดมีฮอดไข่ ไข่เขียด
มักตะไคร้นะ
อ๋อ
บ่มีหมกม่วงเนาะบ่ฮอดยามมันเนาะเอาตะไคร้ใส่แจ่วปลาแดกบองมาคุยกิน
มันแซ่บเนาะ เออมัน เออมันแซ่บเด้มันเป็นอันนั้นเด้เป็นยา
เป็นยา
อืม โอ้คักขนาดนั้นเตานี่
ตามหุ้งไม่ตามสายตามเฮียนพ่อเด่นบ่ตามเฮียนพ่อเด่นหมดแล้วเนาะ
เออไป เออไปตำเพิ่นก็ได้ดอก เที่ยงก็มีหมดอยู่
อ่าแล้วเก็บให้เลิศ เนาะ
พักเลือพักเลือใส่
ฮะ
พักเลืออยู่ไส
ใกล้ๆนี่แหละเฮียนบ่อันข้างเฮียนนี่
เฮาปลูกไว้กำลังสิอันนั้นนะเฮาว่าสิย้ายอัน กระสังน้อยนี่เขาทางในบัดนี้สิปลูกผักอีเลือดละเนี่ย ผักอีเลือดมาปลูกมันจังต่ำนะมันมักน้ำนะผักอีเลือด
ครับคือผู้นี่เนาะ
อืม เดี๋ยวผักอีเลือดใส่บ่หั่น สิย้ายกระสังเข้าไปทางใน
เอาหลายบ่เถอะ
ใส่
เฮ็ดหยังก็หมกบ่ยาย
บ่แล้วสิปิ้งมักแล้วก็ปิ้ง
โอ้ปิ้งเขียดนะ
อืม
โอ้เพิ่นใส่ตะไคร้อิหยังใส่เนาะยายก่อนเนาะพี่น้อง
กันข้าว
กันข้าวเนาะโอ้เพิ่นใส่ตะไคร้อิหยังใส่แล้วเพิ่นก็สิปิ้ง วันหมกหมกก็สิบ่แซ่บบ่ยายใส่ตะไคร้
โอ้ยหมกมันก็แซ่บนะเฮาฟักดีๆ
ใส่อัน
มันยำกระดูกมัน
ใส่ หมากอันกล้วย
เออ เออ
ชิบ่เจ้ามืออยู่ดอก
หมกคือหมกกัน หมกกันปลาได้ไหมหมกปลาน้อยไหมเออเฮ็ด
เออ
อย่าฝาดหลายค้อนตอกคิ้วได้ตอกออก
เฮ็ด เฮ็ดอันเข้มๆเผ็ดๆนะ
นั่นไหน
บ่ผมมักเข้มๆเผ็ดๆคันหมกออกรสเข้มๆจังหน่อยนะเห็นเออ
อืม
รสชาติเนาะพ่อเด่น
เออเออเออเข้มๆเผ็ดๆจังหน่อยนะ
พอบ่เฒ่า
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวง่ายนำคุณยายบัดนี้เมนูหลายเมนูอยู่ เดี๋ยวพอเด่นจังสิถ่ายทำให้เบิ่ง
บ่หวาดบ่ไหว
ตอนกินเออ คุณยายเพิ่น
เลือกกินเอาบาดนี้
เออเรียกกิน
กินเมนูใด
โอ้แต่ว่าตำหุ่งนั่นถูกใจว่าเซาสิให้เราเฮ็ดซั่วให้กินนุ่งว่ามื้อสวยสิไปซื้อขนมเส้นมา
อ้วนเอาอันเฮ็ดให้ย่าละติมื้อนั้น
เออ
นี่
เฮ็ดหยัง
มันกำลังโง่
อ๋อเอาไป
เฮ็ดดินบ่แม่นเฮ็ดละโง่เฮ็ดละโง่เฮาก็เลือกออกเบิดละเด้
เพิ่น
ว่า
เขาเลือกมาป่น
เพิ่นเอาไปให้ย่าเพิ่นอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
พวกอันเฮ็ดดินเฮ็ดไอ้
เราก็ส่งแรงส่งง่ายอยู่ตลอดนั่นล่ะ น้องตั้งมาเออ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเอ่อเพิ่นมาเอาผมไปอยู่นำ
เออ
ว่ากันเลยไปอยู่นำ
อืม
ยากทางเรือนหลาย
อืม
ก็เลยเออทางเรือนเจ้าของก็มีอ้ายเจ้าของดูแลอยู่ก็เลยหนีไปอยู่นำย่า
อืม
พี่น้องเขาเจ้านะแต่เราดีคนนี้หั่น
อืม
ดี เราอยู่คนเดียวเราเราอยู่ในวัด
อืม
เราบ่ค่อยอันนั้นเนาะเราคนอยู่ในศีลกินในน้ำ
โอ้เราไปแต่วัดบ่
ไปแต่วัด
อืม
นี่นะเฮือนหลังนี่นะ หลังที่แรกแล้วก็หลังที่สองหลังที่สองหลังที่สามที่นี่ก็มะม่วงหลายๆ
อืม ย่านี่แม่ แม่ของยายบ่
พี่น้อง บอกพี่พี่น้องทั้ง ทั้งพ่อใหญ่สองเราว่า
อืม อืมพี่น้องแล้วก็อีอันเอียบบ่แม่นนี่
สิปิ้งอืม
เอียบแล้วก็ปิ้งเนาะมาโอมัก
ปิ้งแห้มๆหมักไว้
มักเพิ่นมักใส่หยังแหน่นี่
ใส่ชูรสใส่รสใส่ไอ้เกลือใส่ตะไคร้
อ๋อ
ใส่กระเทียม
อืมใส่ครบสูตรเลยตัวนี้ อันนี้เพิ่นก็สิปิ้งเนาะพี่น้องมักแล้วแล้ว
ปิ้งก็ตำบักหุ่ง
อืม เมื่อคืนพ่อเด่นก็ไปไต่อยู่ไต่หลายๆเติบพ่อเด่นมาป้องปล่อยใส่คลองใส่ไก่ไว้ให้เป็นอาหารกบต่อไปนะพี่น้องเพิ่นไข่เพิ่นหยังออกมาแล้วพ่อเด่นก็สิปล่อย
อืม
ให้เขาอาศัยซึ่งกันและกันธรรมชาติอาศัยซึ่งกันพวก
แม่นค่ะ
พ่อเด่นก็สิต่อไฟมาให้แมงให้หยังตกลงไป กบก็สิได้กินต่อไปภายภาคหน้าพ่อเด่นก็สิเลี้ยงกบเลี้ยงนั้นนำ พ่อเด่นมีทุนพ่อเด่นก็สิซื้อผ้าแยงมาอ้อมดอกพ่อเด่นบ่ทันมีทุน ผ้าแยงมาอ้อมอีกชั้นหนึ่งมันขึ้นสูงกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง ขาดทุนทรัพย์พี่น้อง <laughs> ซุมเขาเฮ็ดงานก่อสร้างทนครับ ที่เขาขันไว้ของตกลง
อืม
เนี่ยแปลว่าอีเล็ด
อืมไป เดี๋ยวพักกิโลดมากินกับตำบักหุ่ง
แซ่บเด้
แซ่บเด้
มันน่าก็
อืม
เกลี้ยง
อืม บ่ได้กินโดนบ่ตั้งตำบักหุ่ง <laughs> มันแซ่บ กินยามใดก็แซ่บมากเลยตำบักหุ่ง กินได้ซุคาบตำบักหุ่งนี่ตอนนี้เพิ่นก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็มาปิ้งให้มันหอม
อืม จะเอาไว้ใส่ถ้าใจกะละมังนี่
แล้วก็ป่น อืม
บ่ต้องเอาไปส่งผมเด้อเอาไว้ใส่แล้ว ของผมมีอยู่อีกอันหนึงอยู่
ประเภทพวกเฮ็ดเพิ่งคือกันถ้าอยากให้มันสุกอยากให้มันหอมลวกซะก่อนแล้วอย่ามาปิ้งแล้วจังป่น
อืม
คือเพื่อนละพากันปิ้งแล้วเราเอามาจีกกินแล้วเบิ่งมันเมาอ่ะสั่น
บ่อืม
มันลวก
ฟัง
ออกก่อนประเภท
เอ่อ
มันถ้าเฮ็ดขาวนี่กินแน่
ว่าได้
ฮะ
อ้วน
นี่ฮะ
ย่าบอกว่าอั่นสูมีเห็ดขมบ่ขอจักถุงสองถุงแหน่เพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวสิไปเก็บดอกอันที่อัดแล้วแล้วนี่เฮาบ่เฮอไผเฮาเมื่อย เก็บแล้วแล้วให้เพิ่นไปเฮ็ดเอาโลด เข้าใจ
คือไว้เล่าไปโลด
อืม
สองถุง
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่น
ตัวไปให้ไผเสมอนะ
เอาไป
เอาให้ไผซั่น ก็แหนมเบิ่งนำกันอยู่อ้ายเจ้าของมานี่แหละ
บ่ต้องให้เด้อบัดนี้ฮะให้เงินสูงฮะ
<laughs>
เออเออ
ขี้ค้านน่ะบ่ต้องกิน
เออ
พากันหาเลาะอยู่ซื่อๆนี่ที่จักรยานเลาะก็เลาะได้
บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดต่อแม่น
หืม สิปิ้งแล้วมั้ง
อืม
เอาให้ลาวจักสองถุงเด้อ เฮาเมื่อยเฮาสิได้ไปหามาเฮ็ดไว้ให้ลูกกินจักหน่อยมันก็เบิดเลยน้ำเร่งเร่งเร่งก็บ่มีเลยอีก
อืม <laughs>
ลูกเฮาก็สิบ่ได้กินเลยบัดเขามา คนอยู่กับเฮ็ดอยู่กับเดอกกระเดียมันบ่มีก็บ่ต้องเอาไปเฮ้อเลยเงินโต หนูเอาจนกระโดนแล้วแม่หนูเอาอยู่พัทยาเพิ่นเอากัน
วันนี้เพิ่นก็ปิ้งเห็ดเนาะพี่น้อง
อืม ปิ้งมันแห้ง
ปิ้งเห็ดเห็ดตะไคร้บ่แม่
เห็ดตะไคร้
เด้อพี่น้องเด้อไปกินข้าวนำคุณยายมื้อนี้ มีหลายเมนูมื้อนี้
เห็ดตะไคร้แล้วก็เฮาก็ปิ้งเห็ดระโงกอะไรเฮาต้มแล้วเฮามาปิ้งจังหอม
อืม อืม
หอม
ครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจบนำคุณยายละคลิปหน้าจังติดตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ